สำหรับ การพยากรณ์ สิบสอง ลัคนาราศีในเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเดือนกันยายนนี้มีดวงดาวโยกย้ายทั้งหมด สี่ รอบ สี่ ครั้งนะครับ หรือว่า สี่ ดวงดาวนั่นเอง ได้แก่วันเสาร์ที่ เก้า กันยายน เวลา หกนาฬิกาสี่สิบหกนาที ดาวพระเกตุจะโคจรเข้าสู่ราศีมิถุน หลังจากนั้นมาวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายน ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีกันเวลาตีสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาที และดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธจะโคจรนะครับ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กันยายน แต่ดาวพระพุธจะโคจรราศีกันเป็นเกษตรและมหาอุดในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนั้นนะครับ ก็คือเวลาตีห้ายี่สิบเอ็ดนาที และดาว พระศุกร์ก็วันเดียวกัน แต่เป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ส่งผลต่อ สิบสอง ลัคนาราศีดังต่อไปนี้ครับ ท่านที่เกิดในลัคนาราศี ตุลเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงนี้นะครับ ผมว่าอาจจะมีเรื่องราวทางบ้านหรือทางครอบครัวสักหน่อยนึง อาจจะมีการไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจกัน มีการทะเลาะเบาะแว้งภายในครอบครัว หรือว่ามีเรื่องของไม่เข้าอกเข้าใจไปเบียดเบียนเท่านิดนึง เช่น ในช่วงนี้เวลามีงานต้องประชุมงานคิดงานไม่ออก เอ๊ะ พาพรรคพวกเพื่อนฝูงมาคุยงานที่บ้าน หรือว่าลูกน้องเห็นเราเป็นลูกพี่ขอมาสังสรรค์หน่อย ช่วงนี้ปิดงบได้ปลายเดือนต้นเดือนขอมาเลี้ยงบ้านลูกพี่หน่อย กลายเป็นว่าที่บ้านไม่ค่อยเข้าใจ เฮ้ย โอ้โห มันมาแรกๆมันก็ไม่เท่าไหร่ หลังๆมาบ่อย เฮ้ย มันชักไม่ค่อยไหว ไอ้จุดนี้อาจจะต้องระมัดระวังกันสักหน่อยหนึ่ง ในเรื่องของความเป็นอยู่ในครอบครัวถูกเบียดเบียนนิดนึง ในขณะเดียวกันเรื่องของความรัก อันนี้เนี่ยน่าจะต้องเป็นห่วง เพราะว่าดาวราหูก็เล็งดวงชะตานะครับ อันนี้มันต้องระมัดระวัง เขาบอกว่ามีโอกาสจะหลง ใครก็ตามที่ เพิ่งคบหาดูใจกันอยู่ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังกันนิดนึง ภายนอกดูโอ้คนนี้ดูดีเป็นคนมีศีลธรรมคุณธรรมใช้ได้หน้าที่การงานดีโอ้เขายังโสดอยู่ที่ไหนได้ พอคบกัน พอได้เป็นแฟนกันกลายเป็นว่าโอ้โหที่ผ่านมาถูกหลอก ขอให้ระมัดระวังหน่อย หรือไม่ก็คือโอเคละเรามี ลูกแล้วเราแต่งงานมีแฟนอยู่แล้ว กลายเป็นว่าคนที่เข้ามานี่มันต้องใจจริงๆ มันดึงดูดจริงๆเข้าสเปคเลย ขอชั่ววับชั่ววูบสักหน่อยนึง อันนี้ต้องระมัดระวังเดี๋ยวมันจะมีความเสียหายในครอบครัวเกิดขึ้นได้ มันจะหลงหน้ามืดตามัว พอใครเตือนปุ๊บเพื่อนฝูงเตือนไม่ฟังแล้ว อันนี้ต้องระมัดระวังกันสักนิดนึง ในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ย ดาวเงินทองมันอยู่มุมวินาศ แปลว่าปัญหาทางการเงินการทองในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างจะระมัดระวังเป็นพิเศษสักหน่อยหนึ่งนะครับ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยยังมีดาวอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนลาภเข้ามาช่วย นั่นหมายถึงว่าดูแล้วเหมือนชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่ยังมีคนพอหยิบยืม ยังมีคนพอให้ความช่วยเหลือได้ หรือยังมีคนในเรื่องของให้โอกาส ในเรื่องเงินทองหยิบยืมให้มันหมุนเวียนเปลี่ยนมือผ่านไปผ่านมาได้ แต่พอหลังจาก สิบแปด ไป อันนี้ดาวเรื่องของลาภเรื่องของเงินมาอยู่มุมวินาศแปลว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง อาจจะหมุนเงินไม่พอระวังเป็นหนี้เป็นสินเกิดขึ้นยิ่งถ้าเกิดช่วงนี้เนี่ย หลงนะครับหลงผู้หญิงหลงผู้ชายหลงแฟนหลงคู่ครองหรือว่าหลงคนอื่นเนี่ยพอราหูมะเร็งดวงชะตาระมัดระวัง มันจะหลงจนกลายเป็นว่าคุณหมดตัวหรือว่าคุณทุ่มเทเขาเต็มที่แล้วเงินก็ไม่มีมีแต่จ่ายออกไปไม่มีรับกลับมาเดี๋ยวครอบครัวจะมีปัญหาในช่วงเดือนนี้ชาวราศีตุลค่อนข้างจะระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษแต่ในขณะเดียวกันเรื่องของหน้าที่การงานโอเคแหละยังพอมีมุมที่ดียังพอมีจุดที่ช่วยได้เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระศุกร์ไปอยู่ในเรือนงานคุณช่วงนี้ก็เป็นคนที่ทำงานเต็มที่โอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสที่คนจะแนะนำมีคนจะรู้จักมีคนจะคอยส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานเพราะดาวศุกร์เป็นดาวราชาโชคนะครับเขาบอกว่าอุจจวิราชราชาโชคฉลกเฉลาตัวผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาคุณไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนี่ก็เป็นอีกจุดที่ดีในช่วงเดือนนี้แต่ในภาพรวมเนี่ยก็ขอให้ชาวราศีตุลระมัดระวังอย่างที่อาจารย์ได้ เตือนไปนะครับเดือนนี้ก็ขอให้ระวังสักนิดนึงเดี๋ยวพอเดือนหน้าเนี่ยดาวราหูเขาขยับเคลื่อนย้ายออกไปจากดวงชะตาก็ถือว่าน่าจะมีแนวโน้มมุมโอกาสดีๆเข้ามาอีกแต่เดือนนี้ขอให้ระมัดระวังเอาไว้ก่อนนี่คือบทสรุป ลัคนาราศีตุลในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตอนนี้นะครับ มีคอร์สเปิดหลักสูตรสอนออนไลน์ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเรียนโหราศาสตร์แบบ ละเอียดเจาะลึกนะครับแต่กังวลว่าเราไม่มีพื้นจะเรียนรู้เรื่องไหมเอาหัวไปเป็นประกันคุณเรียนรู้เรื่องแน่คอร์สนี้นะครับหลักสูตรที่เราได้เปิดสอน คุณสนใจคุณสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับ สอนตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานจนมีพื้นฐานแล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าใครที่มีพื้นฐานองค์ความรู้อยู่บ้างคุณมาเรียนคอร์สนี้คุณจะเข้าใจหลักสูตรมากขึ้นคุณจะเข้าใจเรื่องของโหราศาสตร์มากยิ่งขึ้นและคุณจะเข้าใจในรายละเอียดต่างๆมากขึ้นสามารถที่จะมีความรู้ป้องกันการถูกหลอกหรือสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากในหลักสูตรเราเนี่ยสอนตั้งแต่ไม่มีความรู้ปูพื้นฐานมีภพตนุกดุมภะการเงินการทองหรือว่ารวมไปถึงเรื่องของพื้นฐานการวางฤกษ์ก็ปนในนี้ด้วยนะครับในเรื่องของพวกลูกพิษต่างๆมันเป็นพื้นฐานหรือบาดฐานเพื่อจะก้าวขยับเข้าไปสู่ในเรื่องของฤกษ์อีกด้วยมันจะเป็นหลายส่วนประกอบกันแต่รับรองว่าใครที่ไม่มีพื้นโหราศาสตร์เรียนหลักสูตรนี้ได้อย่างแน่นอนหรือคนที่มีพื้นโหราศาสตร์มาเรียนหลักสูตรนี้ผมว่าคุณจะเข้าใจได้อีกเยอะพอคุณเข้าใจแล้วนะครับเวลาผมพยากรณ์สิบสองราศีแล้วคุณฟังคุณจะได้เคล็ดลับเพิ่มเติมต่างๆมากมายมากขึ้นกว่าเดิม แล้วคุณสามารถนะครับชำนาญการขึ้นแล้ววันหน้าจะใช้ดวงชะตาไปช่วยเหลือคนนะครับผมหรือว่านำไปช่วยเหลือครอบครัวคนในครอบครัวช่วงนี้ควรลงทุนเอ๊ะช่วงนี้อย่าเพิ่งเดินทางช่วงนี้ทำกิจการได้ดีสามารถที่จะส่งผลให้คุณสามารถทำอย่างนั้นได้ก็ถือว่านะครับวิชานี้เป็นวิชาที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้กับทุกๆคนทุกๆท่านใครสนใจนะครับก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับข้างล่างนี้แล้วก็มาเจอกันมาเรียนกันนะครับ